การตรวจเช็คเครื่องก่อนสตาร์ทนะครับ ก็เปิดสวิตช์ดูว่ามีไฟมาหรือเปล่า ถ้าไฟมาที่หน้าจอแสดงว่าแบตเตอรี่เราพร้อม 2ให้ดูวัดน้ำมันเครื่องก่อนสตาร์ท น้ำมันเครื่องจะอยู่ในระดับตามขีด ที่กำหนด 3หม้อน้ำ ให้สังเกตหม้อพักน้ำน้ำต้องเต็ม กรณีที่เครื่องเย็นสามารถเปิดดูได้นะครับกรณีเครื่องเย็นเท่านั้นนะครับเครื่องเย็นเราเปิดดูฝาหม้อน้ำได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคัทเอาท์ครับ เป็น safety ถ้าไม่ใช้นะครับให้เรา off ถ้าเราใช้งานให้เรา on ตรงนี้ ส่วนการถ่ายน้ำมันนะครับเราจะมีก๊อกถ่ายน้ำมันนะครับ ติดเครื่องให้ร้อนสักระยะหนึ่งแล้วก็เปิดก๊อกเอาใส่ภาชนะที่เราจะถ่ายทิ้ง ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นก๊อกน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับถ้าเราไม่ใช้ให้ off ไว้ กรณีที่ว่าเผื่อสายแตกสายรั่วน้ำมันจะได้ไม่รั่วซึมนะครับให้เราปิดไว้ถ้าเราใช้งานให้เรา on ออกมาครับผม